ตอนนี้มีรายงานด่วนเข้ามานะครับหลังจากที่มีรายงานบอกว่ามีผู้ก่อเหตุนั้นไปก่อเหตุยิงผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ในโรงพยาบาลสนามที่จังหวัดปทุมธานีหลังจากนั้นหนีไปกบดานอยู่ที่บ้านญาติที่จังหวัดระนองนะครับล่าสุดทางเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมตัวผู้ก่อเหตุไว้ได้แล้วครับท่านผู้ชมครับความคืบหน้าของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากการตรวจสอบเบื้องต้นผู้ก่อเหตุคนนี้ได้ก่อเหตุยิงพนักงานในเซเว่นอีเลฟเว่นที่ลาดพร้าว 25 กรุงเทพมหานครตั้งแต่เวลาตี 2ก่อนที่จะไปก่อเหตุซ้ำยิงผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ในโรงพยาบาลสนามแห่งหนึ่งที่จังหวัดปทุมธานีนะครับจากนั้นผู้ก่อเหตุก็ได้หลบหนีไปกบดานอยู่ที่บ้านญาติที่จังหวัดระนองครับล่าสุดก็มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่และฝ่ายความมั่นคงสามารถควบคุมตัวไว้แล้วนะครับเบื้องต้นเราตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงครับได้รับการยืนยันจากพลตำรวจตรีชยุทธผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีนะครับบอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นพอทราบรายละเอียดเกี่ยวกับตัวผู้ก่อเหตุบ้างแล้วพบว่าเป็นอดีตทหารเกณฑ์คาดว่ามีอาการทางประสาทสันนิษฐานว่าก่อนที่จะมาก่อเหตุที่โรงพยาบาลสนามนั้นได้ก่อเหตุยิงพนักงานร้านสะดวกซื้อในพื้นที่สน.พหลโยธินตั้งแต่เวลาประมาณ 2 นาฬิกาครับก่อนจะมาก่อเหตุอีกครั้งที่โรงพยาบาลสนามภายในสถาบันธัญรักษ์ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีส่งผลให้มีผู้ติดเชื้อโควิด -19 ที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลสนามเสียชีวิต 1 คนโดยตำรวจอยู่ระหว่างเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีซึ่งในเวลาต่อมาครับเจ้าหน้าที่ก็ได้พบตัวผู้ก่อเหตุกบดานอยู่ในพื้นที่จังหวัดระนองนะครับ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงเจ้าหน้าที่กองปราบและตำรวจภูธรจังหวัดระนอง ก็ช่วยการเจรจากับผู้ก่อเหตุซึ่งคาดว่าน่าจะมีอาการคลุ้มคลั่ง จนล่าสุดครับสามารถที่จะเกลี้ยกล่อมผู้ก่อเหตุก็คือนายกวินแสงนินกุลหรือผู้ก่อเหตุที่ลงมือยิงพนักงานในร้านเซเว่นอีเลฟเว่นและ เป็นผู้ก่อเหตุยิงผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ในโรงพยาบาลสนามที่จังหวัดปทุมธานีเสียชีวิตนะครับตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเรากำลังลงพื้นที่เพื่อที่จะตรวจสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติมแล้วก็รายงานสถานการณ์จากที่เกิดเหตุครับ
ค่ะมีรายงานด้วยนะคะว่าทางตำรวจภูธรประตูน้ำจุฬาลงกรณ์นะคะและทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีได้เชิญตัวพ่อของผู้ก่อเหตุนะคะเข้ามาสอบปากคำเพิ่มเติมก็สอบสวนกันในเบื้องต้นค่ะพ่อของผู้ก่อเหตุเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าลูกชายมักจะคุยกับพ่อเสมอในทุกๆเรื่องก่อนเกิดเหตุลูกออกจากบ้านไปตอน 4 ทุ่มมาทราบอีกครั้งก็ตอนที่ตำรวจโทรศัพท์มาบอกว่าลูกชายไปก่อเหตุยิงคนมีคนเสียชีวิตนะคะพ่อบอกว่าหลักๆลูกชายมีเรื่องคับแค้นใจอยู่2เรื่องเกี่ยวกับตอนที่ไปเป็นทหารเกณฑ์ พ่ออ้างว่าลูกชายเล่าให้ฟังว่าครูฝึกซ้อมค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ภาษาอังกฤษ ซึ่งตลอดเวลา ลูกก็มีความคับแค้นใจแล้วก็เหมือนกับว่าจะเก็บกดมาเป็นเวลานานนะคะพ่ออ้างว่าที่ผ่านมาพยายามจะเตือนแล้วว่าอย่าไปก่อเหตุอย่าไปทำร้ายคนอื่นค่ะจนท้ายที่สุดแล้วก็มาเกิดเหตุการณ์ความสูญเสียขึ้นนะคะอันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นจากพ่อจากผู้ใกล้ชิดนะคะในระหว่างที่มีการดำเนินการสืบสวนแล้วก็พยายามที่จะทำความเข้าใจหามูลเหตุจูงใจของผู้ก่อเหตุนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นเพื่อที่จะนำไปสู่ความพยายามในการเกลี้ยกล่อมให้ผู้ก่อเหตุนั้นเข้ามอบตัวก่อนหน้านี้นะคะก่อนที่ทางผู้ก่อเหตุจะมอบตัวในที่สุดนะคะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาหลังจากที่ตำรวจสนธิกำลังกันในการเข้าปิดล้อมบ้านพักที่จังหวัดระนองเนี่ยนะคะนานกว่า2ชั่วโมงด้วยกันจนผู้ก่อเหตุเดินเข้ามามอบตัวกับทางตำรวจค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับหลังจากที่ระหว่างเกิดเหตุนั้นผู้ก่อเหตุมีการสวมใส่ชุดลายพรางคล้ายกับทหารแล้วก็มีประวัติเป็นอดีตทหารเกณฑ์ทางทบ.หรือว่ากองทัพบกก็มีการออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
โดยพันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกกองทัพบกเผยนะครับจากการตรวจสอบข้อมูลผู้ก่อเหตุเนี่ยแม้ว่าจะสวมชุดคล้ายทหารแต่ก็เป็นทหารเกณฑ์แล้วก็ปลดประจำการไปแล้วตั้งแต่ปี 2562 ครับท่านผู้ชมครับเรา จะไปตรวจสอบนะครับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นถ้าหากว่าสามารถที่จะตรวจสอบ
ค่ะ
ข้อมูลข้อเท็จจริงในพื้นที่นะครับตอนนี้มีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปแล้วนะครับแล้วก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบพื้นที่ด้วยครับ ตอนนี้นะครับหลายฝ่ายก็กำลังตั้งข้อสังเกตกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นครับเชื่อว่าหลายคนคงจะวิตกกังวลกับการ เกิดเหตุนะฮะยิงบุคคลเสียชีวิตในครั้งนี้เนื่องจากว่าผู้ก่อเหตุนั้นมีการก่อเหตุต่อเนื่องตั้งแต่เวลาตี 2ในพื้นที่สน.พหลโยธินนะครับกรุงเทพมหานครก่อนที่จะไปก่อเหตุอีกครั้ง ในโรงพยาบาลสนามซึ่งมีผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 รักษาตัวอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีครับ
ค่ะเล่าย้อนกลับไปเราทราบข่าวกันสักประมาณตอนเช้าวันนี้นะคะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเกิดเหตุมีคนเข้าไปยิง2จุดนะคะก็คือในร้านสะดวกซื้อในกรุงเทพมหานครหลังจากนั้นก็ไปเกิดเหตุยิงในโรงพยาบาลสนามที่จังหวัดปทุมธานีพอไปสอบถามแล้วก็ได้รับคำยืนยันมาจากผู้บังคับบัญชาก็คือผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีเนี่ยค่ะก็ยืนยันว่าผู้ก่อเหตุเป็นคนเดียวกันตรวจสอบเพิ่มเติมสถานการณ์ล่าสุดนะคะกับผู้สื่อข่าวในพื้นที่ค่ะคุณพรชัยอยู่ในสายสวัสดีค่ะคุณพรชัยคะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงบ้างคุณพรชัยเชิญค่ะ
สวัสดีครับผม สถานการณ์ล่าสุดในขณะนี้ก็สามารถที่จับตัวคนร้ายได้แล้วนะครับคือตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ย คนร้ายได้เข้ามาสู่จังหวัดระนองตั้งแต่เช้ามืด แล้วก็ได้มาแวะเติมน้ำมันที่ปั๊มขนาดเล็ก แห่งหนึ่งนะฮะที่อำเภอกาบบุรีแล้วก็ไม่จ่ายค่าน้ำมันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้เดินทางต่อเข้ามาที่ บ้านหินช้างครับปากทางเข้าก็แวะร้านขายของชำ แล้วก็ไปเอาเบียร์กับบุหรี่ที่ร้านขายของชำมาโดยข่มขู่ เอามาแบบไม่จ่ายตังค์นะครับ
ครับ
หลังจากนั้นก็กลับมาที่บ้าน ซึ่งเป็นบ้านของคุณย่านะครับ ซึ่งมีลูกพี่ลูกน้องอีกคนหนึ่งอยู่ด้วยซึ่งเป็นผู้หญิง ก็ ตอนคือเขา เท่าที่ฟังรุ่นที่ลูกพี่ลูกน้องเล่าให้ฟังเนี่ยคือเขาจะเป็นคนที่รักย่าอยากจะกลับมาหาย่าแต่เขาไม่รู้ว่า คุณย่าตอนนี้เป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็ไม่สามารถพูดได้ แล้วพอมาถึงปุ๊บในช่วงเช้านี่เขาก็ ยิงปืนขู่ให้รุ่นพี่ลูกพี่ลูกน้องเนี่ยออกจากบ้านไป ซึ่งลักษณะบ้านของเขาเนี่ยมันเป็นถนนสายรองซึ่งต่อจากถนนเพชรเกษมเข้ามาเนี่ยเป็นถนนสองเลนบ้านเนี่ยจะลงไปด้านล่างซึ่งอยู่ติดกับป่าชายเลนซึ่งสามารถออกสู่ทะเลได้ส่วนทางขวามือเนี่ยจะเป็นลักษณะภูเขาซึ่งเชื่อมต่อกับเขตอุทยานแห่งชาติลำน้ำกระบุรีนะครับเขาก็อยู่กับย่าในบ้านเนี่ย2 คน จนกระทั่งช่วงเวลาประมาณ 10 นาฬิกาถ้าจำเวลาไม่ผิดนะฮะขออภัยถ้าจำผิด 10 นาฬิกาก็มีเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่งออกมาจากบ้านแล้วหลังจากนั้นเนี่ยประมาณเกือบเที่ยงก็มีเสียงปืนดังออกมาอีกนัดหนึ่ง จนกระทั่ง เขา เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยพร้อมเจ้าหน้าที่ทหารทั้งทหารบกทหารเรือก็มากัน แล้วก็ ปิดล้อมบริเวณบ้านทั้งหมดนะครับจนกระทั่งคนร้ายเองเนี่ยเดินออกมาจากบ้านครับ เดินออกมาพร้อมกับ ยกมือขึ้นนะครับเหมือนกับขอไม่สู้ครับ
อืม
ไม่ขอมอบตัว
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวค้นที่ตัวก็ไม่พบอาวุธครับ
ครับ
ก็ไปค้นในบ้านก็พบอาวุธปืน2 กระบอกนะครับซึ่งเป็น ลูกโม่กระบอกหนึ่งแล้วก็เป็น ลักษณะเป็นปืนแม็ก อีกกระบอกหนึ่งนะครับ เจ้าหน้าที่ตอนนี้พานำตัวคนร้ายเนี่ยไปที่สภ.ปากน้ำระนองเพื่อทำการสอบปากคำและหลังจากนี้เนี่ยจะได้ส่งตัวกลับไปที่ พื้นที่ต้นเหตุคือสภ.ผมไม่แน่ใจว่าปทุมธานีหรือเปล่านะครับ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ที่เป็นที่จังหวัดปทุมธานีที่เป็นที่ต้นเหตุนะครับตอนนี้ก็นำตัวไปที่สภ.ปากน้ำแล้วครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
มีผู้บัญชาการตำรวจภาค
สอบ ครับ
8มี ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระนองผู้ว่าราชการจังหวัดระนองลงพื้นที่เหตุการณ์ในช่วงเช้าด้วยครับผม
ครับ คุณพรชัยครับช่วยเล่าถึงวินาทีที่มีการพูดคุยเจรจากันหน่อยได้ไหมครับระหว่างที่เจ้าหน้าที่เกลี้ยกล่อมนั้นสุดท้ายเพราะเหตุผลหรือว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้เขาตัดสินใจมอบตัวครับ
ครับ จริงๆแล้วก็ ยังไม่เชิงว่ามีการพูดคุยนะเจ้าหน้าที่ คุมระยะอยู่ห่างๆพอสมควร
ครับ
แล้วก็เหมือนกับว่า ลูกพี่ลูกน้องเอง แล้วก็ เจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ใช้เครื่องขยายเสียงพูดคุยเหมือนกับว่าให้เห็นกับยายให้เห็นกับย่านะครับเพราะ
ครับ
เขาเป็นคนรักย่าบอกว่าสงสารย่าเธออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่กำลังพูดคุยเจรจาเนี่ยก็คนที่ไม่เกี่ยวข้องก็ถูกกันออกมาทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็สักพักหนึ่งนะฮะเขาก็เดินออกมาจากบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ให้หมอบลงแล้วก็เข้าจับกุมเอาไว้
ค่ะ
ที่หน้าบ้านครับ
ค่ะคุณพรชัยคะสรุปสถานการณ์เมื่อสักครู่นี้เป็นการมอบตัวโดยละม่อมไม่ได้มีผู้บาดเจ็บใดๆทั้งสิ้นใช่ไหมคะ
ไม่มีครับผมมีเสียงปืนดังขึ้น2 นัดที่เขายิงเหมือนกับข่มขู่เจ้าหน้าที่ไม่ให้เข้าไปที่บ้าน ก็รอยกระสุนก็ทะลุออกมาทางหน้าต่าง2 นัด คุณย่าเองก็ปลอดภัยดีนะครับลูกพี่ลูกน้องเองก็ปลอดภัยดีนะครับตอนนี้ก็เข้าไปดูแลผู้ป่วยเรียบร้อยแล้วมีเจ้าหน้าที่ของสาธารณสุขลงไปดูแลผู้ป่วยเรียบร้อยแล้วด้วยแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงมาในพื้นที่ทั้งพิสูจน์หลักฐานเจ้าหน้าที่สภ.ปากน้ำแล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขในการคัดกรองโควิด -19 ของผู้ต้องหาด้วยครับผม
อืมค่ะค่ะ
ครับ
ครับ
เนี่ยค่ะความคืบหน้าเพิ่มเติม
เดี๋ยวหลังจากนี้ไปเนี่ยก็ต้องไปตามความคืบหน้ากันต่อที่สภ.ต้นทางคือจังหวัดปทุมธานีครับผม
ค่ะค่ะตอนนี้ก็เลยยังอาจจะยัง
ครับ
ฮะ
ไม่ทราบมูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุของเขาน่าจะมีความชัดเจนตอนบ่าย
อืม
ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระนองให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้ว่าตัวเขาเองเนื่องจากว่าเคยเป็นอดีตทหารเก่าใช่ไหมครับก็มีความรู้สึกว่ามีความผิดปกติทางใจ
อืม
ทางจิตนะครับ
ค่ะ
ครับ
ด้วยส่วนหนึ่งเท่าที่พูดคุยเท่าที่ผู้การตำรวจจังหวัดพูดคุยให้ฟังเมื่อสักครู่นี้คือจากการไปพูดคุยกับผู้ร้ายเนี่ย
ค่ะ
มีความรู้สึกว่าเขามีความผิดปกติทางจิตอยู่บ้าง มันก็เลยเกิดเหตุนี้ขึ้นมาแต่ว่ารายละเอียดอย่าง โดยละเอียดเนี่ยตอนนี้ยังไม่ทราบครับ
อืมครับ
ค่ะ ได้ค่ะเอาละค่ะ
เอาละฮะ
ครับผม
เบื้องต้นตรวจสอบเพียงเท่านี้ค่ะคุณพรชัยเอี่ยมโสพลนะคะเดี๋ยวจะได้เดินทางไปติดตามสถานการณ์กันต่อ
ครับผมครับ
อืม
ที่สภ.ปากน้ำระนองที่นำตัวผู้ก่อเหตุไปสอบปากคำนะคะแต่ว่าเบื้องต้นสอดคล้องกันนะคะว่าก่อนหน้านี้ที่พ่อก็ให้ข้อมูลกับตำรวจนะคะ
ครับ อืม
ว่าลูกมีความคับแค้นใจคับข้องใจกันอยู่แล้วก็สอดคล้องกับข้อมูลที่คุณอนุทินก็บอกเอง
ครับ อืม
บอกว่าสืบประวัติไปแล้วเนี่ยนะคะผู้ก่อเหตุเคยเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลทางจิตเวชมาก่อนด้วยค่ะ
ครับ นี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับเดี๋ยวถ้าหากว่าเรามีความคืบหน้าก็จะมีการรายงานเพิ่มเติมให้ได้ติดตามกันต่อไปนะครับ